เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกท่านผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับอยู่ในหมู่บ้านแต่ไม่แออัดไม่วุ่นวายครับ ต้นไม้เยอะใกล้ชิดธรรมชาติตัวบ้านก็สวยสะอาดพร้อมอยู่ได้เลย ใกล้แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับหลังนี้ ใกล้ทะเลแค่3กิโลเมตรเท่านั้นเองห่างจากทะเลแค่3กิโลนะครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าทำเลดีสุดๆเลยบนพื้นที่ถึง120ตารางวากับราคาเพียง 1,600,000 บาทเท่านั้นเองใกล้ทะเลแค่3นาทีไม่ใช่3นาทีครับ3กิโลเมตรครับใกล้ทะเลแค่3กิโลเมตร ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ก็ยังมีพื้นที่เหลือรอบบ้านนะครับ ห่างทะเลไม่ไกล จากตัวบ้านทะเลแค่3กิโลเท่านั้นเองใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่อาศัยพักผ่อนหย่อนใจไว้ปล่อยเช่าหรือซื้อเก็บเก็งกำไรก็เหมาะอยู่ในอำเภอแกลงจังหวัดระยองเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ